ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ พบกับ คุณครูอารีรัตน์ ทวีเศรษฐ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องของความยาวนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบความยาวในหน่วยเดียวกันนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ อ่าซึ่งในหน้านี้นะคะคุณครู จะพานักเรียนทำนะคะ จะพานักเรียนคาดคะเนนะคะ เพราะว่า สิ่งที่เขากำหนดจะเป็นสิ่งที่อยู่ในโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการคาดคะเนไปพร้อมๆกันนะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ เก้าอี้ครูสูงประมาณจุดๆเซนติเมตร ให้นักเรียนดูหน่วยนะคะ หน่วยที่เขาต้องการทราบเป็นหน่วยของเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะคาดคะเนความสูงของเก้าอี้คุณครูนะคะ ไว้ประมาณ เก้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ข้อที่สองค่ะ หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ยาวประมาณ ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ คุณครูก็คาดคะเนไว้เป็น ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ หรือนักเรียนจะคาดคะเนด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ในข้อที่สอง เพราะว่าหนังสือของนักเรียนก็อยู่กับนักเรียนอยู่แล้วนะคะ แต่ตรงนี้คุณครูคาดคะเนเป็น ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ ในการคาดคะเนของแต่ละคนอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ข้อสามค่ะ โต๊ะนักเรียนยาวประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ คุณครูก็คาดคะเนไปเป็น เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ อ่า อีกหนึ่งอย่างนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่า หนึ่ง เมตรมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ เราไปดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ ระยะทางจากโต๊ะนักเรียนถึงชั้นวางหนังสือยาวประมาณ สอง เมตร เห็นไหมคะ ในข้อที่สี่ เขาต้องการทราบหน่วยเป็นเมตรนะคะ นักเรียนก็ต้องจำให้ได้นะคะว่า หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ระยะทางจากประตูห้องเรียนถึงหน้าต่างยาวประมาณ ห้า เซนติเมตร โอ้ย ขอโทษค่ะ ยาวประมาณ ห้า เมตรนะคะ ตรงนี้ นักเรียนก็นึกภาพเนาะ ตอนที่เรายังไม่ปิดช่วงโควิดนะคะ ก็นึกภาพตามแล้วกันนะคะ คงจะนึกถึงห้องเรียนแล้วก็โต๊ะเรียนนะคะ ระยะทางประตูห้องเรียนถึงหน้าต่างเราก็ลองนึกภาพดูนะคะ เพราะว่าเราเรียนไปแค่สองสัปดาห์นะคะ ก็หยุดช่วงโควิดไปนะคะ เพราะนั้นในการคาดคะเนคุณครูก็เลยพาคาดคะเนในวันนี้นะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ระยะทางจากหน้าห้องเรียนถึงหลังห้องเรียนยาวประมาณ หก เมตรนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดระยะทางจากอาคารเรียนด้านหนึ่งถึงอาคารเรียนอีกด้านหนึ่งยาวประมาณ สิบห้า เมตรนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ระยะทางจากประตูโรงเรียนถึงเสาธงยาวประมาณ สิบแปด เมตรนะคะ อันนี้ก็คือการคาดคะเนสิ่งที่กำหนดนะคะ คราวนี้เราเข้าสู่เนื้อหา เนื้อหาในวันนี้ก็คือการเปรียบเทียบความยาวนะคะ เราไปดูการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงในหน่วยเดียวกันนะคะ หน่วยเดียวกัน ถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบความยาวในหน่วยของเซนติเมตร สิ่งสองอย่างนะคะ สองสิ่งที่เราจะทำการเปรียบเทียบกัน หน่วยที่ใช้ต้องเป็นหน่วยเดียวกัน อ่ะ ดูจากรูปนะคะ ส้อมกับช้อนนะคะ ในการเปรียบเทียบจุดที่เราจะทำการเปรียบเทียบจุดเริ่มต้นนะคะ ต้องเท่ากันนะคะ ต้องตรงกันนะคะ จุดเริ่มต้นในการเปรียบเทียบความยาวนะคะ ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นดูจากรูปนะคะ ส้อมยาวเท่ากับช้อนนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบความสูงนะคะ ในการเปรียบเทียบความสูงเช่นเดียวกันนะคะ จุดเริ่มต้นที่ทำการวัดจะต้องเป็นจุดเดียวกัน จุดที่เท่ากันนะคะในการวัด เพราะฉะนั้นดูจากรูปนะคะ เด็กผู้หญิงสูงเท่ากับเด็กผู้ชายนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการเปรียบเทียบความสูง ในการเปรียบเทียบความสูงเขาจะใช้คำว่าสูงกว่าหรือเตี้ยกว่านะคะ โต๊ะกับตู้นะคะ ตู้สูงกว่าโต๊ะหรือโต๊ะเตี้ยกว่าตู้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในเรื่องของระยะทางนะคะ ระยะห่างระหว่างต้นไม้กับรถยนต์ สั้นกว่าระยะห่างระหว่างบ้านกับร้านค้านะคะ ดูจากรูป ถ้าเป็นการเปรียบเทียบระยะ ระยะทางหรือระยะห่าง เขาจะใช้คำว่า สั้นกว่า หรือยาวกว่านะคะ ระยะห่างก็จะใช้คล้ายๆกันกับการวัดความยาวนะคะ การเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงของสิ่งของต่างๆนะคะ ตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป ต้องเริ่มต้นจากจุดหรือตำแหน่งในระดับเดียวกันนะคะ ในการวัดนะ จะเริ่มต้นจากระดับเดียวกัน ระดับที่เท่ากันนะคะ จึงจะบอกได้ว่าสิ่งใดมีความยาวกว่าหรือสูงกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับอีกสิ่งหนึ่งนะคะ คราวนี้เรามาดูสามอย่างนี้นะคะ จะมีเสาธงสูงหกเมตร ต้นไม้สูงเจ็ดร้อยเซนติเมตร เสาไฟฟ้าสูงหกเมตรห้าสิบเซนติเมตร อย่าลืมนะคะว่าหน่วยเป็นเมตรนะคะ หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร เพราะฉะนั้นต้นไม้นะคะ ถ้าเราดูให้หน่วยมันเหมือนกัน เราต้องเปรียบเทียบในหน่วยเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราต้อง อ่า เปลี่ยน ต้นไม้สูงเป็นจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรนะคะ หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซน เพราะฉะนั้น เจ็ดร้อยเซนติเมตรก็มีค่าเป็น เจ็ดเมตรนั่นเองนะคะ เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะ คราวนี้เรามาดูเสาธงกับเสาไฟฟ้าก่อนนะคะ เขาถามว่าเสาธงกับเสาไฟฟ้าสิ่งใดสูงกว่า คิดยังไง จะเห็นได้ว่านะคะ เสาธงสูงหกเมตร แต่เสาไฟฟ้าสูงกว่า เพราะว่า เสาไฟฟ้าสูงขึ้นไปอีกห้าสิบเซนติเมตรนะคะ สูงกว่านะคะ เพราะหกเมตร หกเมตรเหมือนกัน แต่ว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยมีต่อไปอีกห้าสิบเซนติเมตร ดังนั้นนะคะ เสาไฟฟ้าจึงสูงกว่าเสาธงนั่นเองนะคะ คำถามต่อไปค่ะ เสาธงกับเสาไฟฟ้าสิ่งใดสูงกว่า เสาธงกับเสาไฟฟ้า สิ่งใดสูงกว่า อ่า คำถามเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือเสาไฟฟ้าสูงกว่า เพราะว่า สูงเกินขึ้นไปอีกห้าสิบเซนติเมตรนะคะ คราวนี้มาดูเสาธงกับเสาไฟฟ้าสิ่งใดเตี้ยกว่านะคะ เพราะนั้นเราต้อง ดูนะคะ สิ่งใดเตี้ยกว่าก็ต้องดูคำตอบก็ต้องเป็นเสาธงนะคะ หรือเสาธงเตี้ยกว่าเสาไฟฟ้านะคะ อ่า ต่อไป ต้นไม้กับเสาไฟฟ้าสิ่งใดสูงกว่า ต้นไม้กับเสาไฟฟ้าสิ่งใดสูงกว่า จะเห็นว่าต้นไม้นะคะสูงเจ็ดร้อยเซนติเมตรมีค่าเป็นเจ็ดเมตรนะคะ เราต้องเปรียบเทียบโดยหน่วยที่เท่ากัน อ่า ขอโทษค่ะ หน่วยที่เป็นหน่วยเดียวกันนะคะ ต้นไม้เขากำหนดมาเป็นเจ็ดร้อยเซนติเมตรนะคะ เราต้องเปรียบเทียบให้หน่วยมันเป็นหน่วยเดียวกัน ซึ่งเสาไฟฟ้าสูงหกเมตร อ่า เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเมตรนะคะ เจ็ดร้อยเซนติเมตรก็คือเจ็ดเมตร แต่เสาไฟฟ้าสูงหกเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ยังไม่ถึงเจ็ดเมตร เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าต้นไม้สูงกว่าเสาไฟฟ้านะคะ ต้นไม้กับเสาไฟฟ้าสิ่งใดสูงกว่ากันเหมือนที่คุณครูบอกนะคะ ต้นไม้สูงกว่าเสาไฟฟ้านะคะ คราวนี้ต้นไม้เสาไฟฟ้าและเสาธงสิ่งใดสูงที่สุดคำตอบก็คือต้นไม้นะคะ เพราะต้นไม้ สูง เจ็ดร้อย เซนติเมตร หรือ เจ็ด เมตรนะคะ ต้นไม้เสาไฟฟ้า และเสาธง อ่า อันนี้ตอบไปแล้วนะคะ ตอบไปแล้ว คราวนี้ ต้นไม้เสาไฟฟ้าและเสาธงสิ่งใดเตี้ยที่สุด นั่นก็คือเสาธงนะคะ เพราะมีความสูง หก เมตรนะคะ อ่า คราวนี้เราก็จะเรียงลำดับนะคะ ว่าอันไหนสูงที่สุดนะคะ สูงที่สุดก็จะเป็นต้นไม้นะคะ สูง เจ็ดร้อย เซนติเมตร หรือ เจ็ด เมตร ถัดมาก็จะเป็นเสาธง เสา อ่า เสาธงจะสูงน้อยที่สุดนะคะ สูงถัดมาก็จะเป็นเสาไฟฟ้านะคะ หก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร และเตี้ยที่สุดก็คือเสาธงสูง หก เมตรนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้เราจะบอกชื่อสิ่งต่างๆจากรูปเมื่อกี้นะคะ เรียงตามลำดับความสูงจากมากไปหาน้อยนะคะ และจากน้อยไปหามาก ซึ่งจะได้ว่าต้นไม้สูงที่สุดและเสาธงเตี้ยที่สุดนะคะ ดังนั้นการเรียงเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย จากมากมากสุดก็คือต้นไม้ รองลงมาเสาไฟฟ้า สุดท้ายก็คือเสาธง ถ้าเราจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากก็จะเป็นเสาธง เสาไฟฟ้า และต้นไม้นะคะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า หกสิบเอ็ด นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ เป็นการเปรียบเทียบความยาว จากสิ่งของที่กำหนดนะคะ จากรูปนะคะ เติมคำว่า ยาวกว่าหรือสั้นกว่านะคะ ในข้อที่หนึ่ง นักเรียนดูนะคะ ในข้อที่หนึ่ง เขาถามว่าสร้อยข้อมือ จุดๆๆ เป็นยังไงกับนาฬิกาข้อมือ เพราะนั้นนักเรียนก็ไปดูรูปนะคะ ดูรูปสร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือ เห็นไหมคะ เขาเริ่มวัด จากจุดเริ่มต้นที่ระดับเดียวกันนะคะ เราก็ไปดูสร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือดูจากรูปแล้ว ยาว สี่ เซนติเมตรนะคะ คราวนี้ก็ไปดูนาฬิกาข้อมือ ซึ่งนาฬิกาข้อมือยาว ห้า เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเขาถามว่าสร้อยข้อมือเป็นยังไง ยาวกว่าหรือสั้นกว่า นาฬิกาข้อมือ อ่า เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ เห็นดูจากรูปนะคะ เพราะฉะนั้นสร้อยข้อมือเป็นไงคะ สั้นกว่า นาฬิกาข้อมือ เราก็ตอบแล้วก็เติมคำตอบลงไปนะคะ เติมแค่ว่า ยาวกว่าหรือสั้นกว่านะคะ ส่วนในข้อสองใหญ่เปรียบเทียบความยาวของสิ่งของที่กำหนด แล้วเติมคำตอบ แต่ละอย่างที่กำหนดนะคะ ก็จะเป็นความยาวของสิ่งที่เขาต้องการจะเปรียบเทียบนะคะ อ่า เราก็ดูมีอยู่สี่อย่างนะคะ อ่า สิ่งใดยาวที่สุดนักเรียนก็ไปดูความยาวของแต่ละอย่าง แล้วก็เอามาเติมลงไป สิ่งใดยาวที่สุด อ่า มี ยี่สิบห้า เมตร มี ห้าสิบ เมตร มี สามสิบสอง เมตร แล้วก็มี หนึ่งร้อย เมตร หน่วยเหมือนกันหมดเลยนะคะ เป็นการเปรียบเทียบโดยเปรียบเทียบหน่วยที่เป็นหน่วยเดียวกัน เพราะนั้นเปรียบเทียบได้ง่ายนะคะ สิ่งใดยาวที่สุดเราก็ตอบลงไป สายไฟหรือขดลวดหรือ ผ้าตัด เสื้อหรือริบบิ้นนะคะ นักเรียนก็เติมลงไปนะคะ ข้อนี้ โอเคค่ะ ในหน้านี้ให้นักเรียนทำมาให้ครบนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ